Getter Robo Armageddon นั้นเป็นหนึ่งในผลงานที่น่าจดจำอีกหนึ่งชิ้น ของแฟรนไชส์ซูเปอร์โรบอทระดับตำนานอย่าง Getter Robo ที่มีมาตลอด 50 ปีนี้ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ OVA Getter ระดับตำนานที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี หรือมีอนิเมะภาคใหม่มากี่ภาค เหล่าผู้ที่เชื่อมั่นในรังสีเกตเตอร์เนี่ยหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังคงยกย่องให้ภาคนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกอยู่เสมอครับผม
抱きしめたい。彼が声てもこの歌に願いを込めて、燃え尽きそうな夕日に一番星の光。
Getter Robo Armageddon หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นอย่างเชนจิเกตาโรโบเซไกไซโกโนฮิเป็นผลงาน OVA ที่วางจำหน่ายโดยบันไดวิชวลและจัดทำอนิเมะโดยสตูดิโอเบนเบดและสตูดิโอ OX ซึ่งออกจำหน่ายในปี 1998 ถึงปี 1999 และนี่เป็นผลงาน OVA เรื่องแรกของ Getter Robo ด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการปรากฏตัวในรูปแบบแอนิเมชันครั้งแรกของ Shin Getter Robo หลังจากที่ได้ปรากฏตัวมาใน Getter Robo Go เวอร์ชันมังงะที่ณตอนนั้นทำให้เหล่าผู้อ่านหลายคนต่างตกตะลึงในความน่าสะพรึงกลัวในมังงะ และเคยได้สร้างชื่อเสียงและฐานแฟนๆมาแล้วในเกม Super Robot War 4 นอกจากนี้ภาคนี้ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์เคนอิชิคาวะด้วยการวาดมังงะตอนพิเศษที่เล่าถึงเนื้อเรื่องก่อนภาค OVA ด้วยครับ โดยเนื้อหาของเกตเตอร์ภาคนี้จะเกี่ยวกับในจักรวาลที่ถูกลุกรานโดยผู้ลุกรานปริศนาอินเวเดอร์และมันได้ยึดครองดวงจันทร์ ทางฝั่งโลกจึงได้ส่งเหล่าซูเปอร์โรบอทที่สร้างขึ้นมานั้นไปต่อกรกับเหล่าอินเวเดอร์และด็อกเตอร์ซาโอโตเมะก็ได้สร้างเกตเตอร์โรโบขึ้นมาเพื่อต่อกรกับมัน และสามารถเอาชนะเหล่าอินเวเดอร์มาได้สำเร็จและได้เข้าสู่เนื้อหาของภาค OVA ครับผม หลายปีต่อมาหลังจากที่เหล่าอินเวเดอร์ถูกจัดการไปจนเกือบหมด นักบินเกตเตอร์วันอย่างเรียวมะได้ถูกใส่ความว่าสังหารด็อกเตอร์ซาโอโตเมะหลังจากที่ด็อกเตอร์ซาโอโตเมะเพิ่งสูญเสียลูกสาวอย่างซาโอโตเมะมิจิรุไปจากการทดลองเกตเตอร์จี และเรียวมะก็ถูกจับกลุ่ม และหลังจากนั้นก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน มุซาชิ นักบินเกตเตอร์ทรีและเบงเคได้รับภารกิจไปส่งของปริศนา แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องส่งของอยู่ๆอินเวเดอร์ที่น่าจะถูกกำจัดไปจนหมดแล้วก็ปรากฏตัวขึ้น และออกอาละวาดยังไม่ทันที่มุซาชิและเบงเคจะรู้เรื่องอะไร ดรชิกิชิมะก็ได้บอกให้พวกเขานั้นหนีไปพร้อมกับเอาของสิ่งนั้นนั้นหนีไปด้วย และอย่าให้พวกอินเวเดอร์นั้นเอาไปได้เด็ดขาด หลังจากนั้นเกตเตอร์ทูก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้าต่อสู้กับอินเวเดอร์จนเกิดการระเบิดขึ้น มุซาชิกับเบงเคจึงได้รีบหนีออกมา แต่ก็ถูกอินเวเดอร์ตัวหนึ่งไล่ตามมา มุซาชิจึงต้องขึ้นขับเกตเตอร์ทรีและเข้าหยุดยั้งมัน และได้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นคือแคปซูลมนุษย์อยู่ แต่ทันใดนั้นก็ปรากฏเงาของเกตเตอร์ตัวใหม่ ก่อนที่มันนั้นจะซัดเกตเตอร์ทรีจนกระเด็นโดยผู้บังคับเกตเตอร์ตัวใหม่นั้นก็คือด็อกเตอร์ซาโอโตเมะที่ฟื้นคืนชีพมาจากความตายและเอาแคปซูลนั้นหายไป หลังจากนั้นดรซาโอโตเมะก็ได้ฟื้นคืนชีพสถาบันวิจัยของตัวเองอีกครั้ง รัฐบาลจึงได้สั่งปล่อยตัวเรียวมะเพื่อให้ไปจัดการกับดรซาโอโตเมะพร้อมกับเกตเตอร์รุ่นดั้งเดิม และเรียวมะก็ได้เปิดฉากเข้าต่อสู้กับกองทัพเกตเตอร์จีทั้งเกตเตอร์ดราก้อนเกตเตอร์ไลเกอร์และเกตเตอร์โพไซดอน แต่ทันใดนั้นกองทัพเกตแมชชีนทั้งหมดก็ได้เกิดการรวมตัวกันขึ้น ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็เชิญทุกท่านไปติดตามชมกันเองนะครับกับ Getter Robo Armageddon ครับ บอกได้เลยนะครับว่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน OVA ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้สตูดิโออนิเมะที่ดีเนี่ยมาทำให้นะครับผม และได้รับการโปรโมทด้วยตอนพิเศษที่วาดโดยอาจารย์เคนอิชิคาวะ ผู้เป็นถึงบิดาของ Getter Robo นะครับผม และตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทำให้ OVA เนี่ยออกมาเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกที่หลายคนเนี่ยต่างยอมรับกันนะครับผมหากฟังมาถึงจุดนี้ก็คงจะคิดกันสินะครับว่าก็เป็น OVA ที่ได้รับการใส่ใจอย่างดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ แต่ความจริงแล้ว OVA เนี่ยนะครับก็มีปัญหาอยู่นะครับและเป็นปัญหาที่เป็นจุดเปลี่ยนของตัว OVA อยู่นะครับ หากถามว่าปัญหานั้นคืออะไรเนี่ยแหละครับ ปัญหาก็คือผู้กำกับนั่นเองครับผม เดิมทีโปรเจกต์นี้เนี่ยได้รับการดูแลโดยคุณยาซึฮิโร่อิมากาวะนะครับ โดยเขาได้กำกับตัว OVA นี้ไว้ไปแล้ว 3 ตอนนะครับ ซึ่งก็คือ 3 ตอนแรกของเรื่องนั่นแหละครับผม แต่เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งที่ไม่ทราบสาเหตุกับทีมงานคนอื่นๆนะครับ ตัวคุณยาซึฮิโร่เนี่ยจึงลาออกจากโปรเจกต์นี้ไปครับผม และหลังจากนั้นคุณจุนคาวาโกเอะนะครับจึงมารับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์ Change Getter Robo อันนี้นะครับผม และได้กำกับเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ตอนที่ 4 จนถึงตอนที่ 13 ซึ่งเป็นตอนจบนั่นเองครับผม และนี่ก็ทำให้โทนเรื่องของตั้งแต่ตอนที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยแอบเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับผม ซึ่งหลังจากจบตัว OVA Change Getter Robo ไปเนี่ยคุณจุนคาวาโกเอะเนี่ยก็ได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 เนี่ยไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดครับ แต่การเปลี่ยนผู้กำกับกลางคันแบบนี้ก็ทำให้ยังคงหลงเหลือปริศนาบางส่วนเอาไว้อยู่มากเลยนะครับ และยังไม่ได้รับการเฉลยออกมาณปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮายาโตะเนี่ยฆ่าดรซาโอโตเมะทำไมนะครับผม และดรซาโอโตเมะเนี่ยต้องการไปทำอะไรกับ Getter Machine กันแน่ในตอนแรกนะครับ และเหตุใดเคนจิเนี่ยถึงถูกเลี้ยงมาเป็นแบบผู้ชายนะครับ และอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับถึงจะมีการเฉลยที่มาของโกแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกที่มาที่แท้จริงของโกนะครับผมว่าแท้จริงแล้วโกคือใครกันแน่ทำไมเขาถึงมีความสามารถในการไล่อินเวเดอร์ได้นะครับและดรซาโอโตเมะต้องการนำโกไปใช้ทำอะไรกันแน่นะครับและทำไมเขาถึงสามารถรวบรวม Getter Machine ที่น่าจะกระจัดกระจายไปในตอนที่ 3 ได้ด้วยตัวคนเดียวนะฮะ และทำไมดรซาโอโตเมะเนี่ยถึงได้ก่อกบฏกับทุกคนในตอนแรกนะครับ และรังสีวิวัฒนาการย้อนกลับของชินเกตเตอร์เนี่ยมีไว้ทำอะไรกันแน่ ก่อนที่ความสามารถนี้จะหายไปในตอนหลังนะครับ และยังคงหลงเหลือปริศนาอื่นอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับการเฉลยครับผม หลังจากนั้นนะครับคุณจุนคาวาโกเอะเนี่ยก็ได้รับการหน้าที่ดูแลอนิเมะของ Getter Robo เนี่ยแทบจะตลอดมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shin Getter vs Neo Getter New Getter Robo หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นอย่าง Shin Getter Robo นะครับ และทีวีซีรีส์อย่าง Getter Arc ในปี 2021 ครับผม นอกจากพวก Getter Robo เนี่ยเขาก็ยังกำกับการ์ตูนหุ่นยนต์เรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Transformer Super Link Super Robot War OG The Animation Kotetsushin Jeeg และ Machine Kaiser SKL ครับผม ส่วนคุณยาสึฮิโร่อิมากาวะเนี่ยถึงเขาจะลาออกมานะครับ แต่เขาก็ยังคงมีผลงานเด่นๆอยู่นะครับ โดยตอนหลังเขาก็กลับมาเป็นคนเขียนบทและผู้กำกับให้กับชินมาชินก้าแซดโชเกชิเซตโตเฮนนะครับ นอกจากผลงานในเครือของ Dynamic Pro แล้วเขายังมีผลงานในการ์ตูนหุ่นยนต์เรื่องอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Fighter G Gundam เทสึจินหมายเลข 28 ในปี 2004 และเทสึจินหมายเลข 28 The Movie ด้วยครับ แม้จะมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องเปลี่ยนตัวผู้กำกับของเรื่องตั้งแต่ยังดำเนินเรื่องไม่ทันไร แต่ถึงอย่างนั้นตัว OVA ก็ปิดฉากเรื่องราวการต่อสู้ลงได้อย่างยิ่งใหญ่และสวยงามในตอนที่ 13 ของเรื่องครับผม ถึงคุณภาพงานภาพของ OVA เนี่ยจะ drop ไปตั้งแต่ในตอนที่ 4 นะครับ แต่ในฉากต่อสู้ที่สำคัญต่างๆของเรื่องนี้ก็ยังคง สวยงามอยู่นะครับ และยังไว้ซึ่งลายเส้นของอาจารย์เคนอิชิคาวะไว้ด้วยนะครับ ตลอดทั้งซีรีส์เลย ส่วนฉากที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมากๆนะครับ ก็มีอยู่หลายฉากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากรวมร่างชินเกตเตอร์ในตอนที่ 5 นะครับผม ฉากต่อสู้กับอินเวเดอร์ของชินเกตเตอร์วันในตอนที่ 5 เช่นกันครับผม
シンゲッターワン。
และฉากเปิดตัวชินเกตเตอร์3ในตอนที่ 6 นะครับ และฉากเปิดตัว Original Getter Robo ของภาคนี้อย่าง Black Getter ในตอนที่ 8 ครับผม และฉากต่อสู้ในตำนานอย่างฉาก Getter G ปะทะชินเกตเตอร์จากตอนที่ 11 และฉากอื่นอีกมากมายเลยครับ นอกจากนี้การสร้างตัวร้ายในภาคนี้อย่าง Invader เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับและเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้ผู้ร้ายภาคอื่นๆของ Getter Robo เลยครับผม โดย Invader เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตปรสิตที่เกิดจากการสัมผัสกับรังสี Getter เมื่อสมัยสงครามดวงจันทร์นะครับซึ่งว่ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้แยกกันอีกทีนะครับโดยแบบพูดถึงเจาะลึกในคลิปอื่นนะครับผมนอกจากนี้นะครับ Getter Robo ในภาคนี้ก็ได้รับการเปลี่ยนดีไซน์นะครับของ Getter 1 2 และ 3 ใหม่ โดยให้มีความล้ำสมัยมากขึ้นนะครับโดยมีชื่อเรียกว่า Getter Robo Renewal Version นะครับในของเล่นนะฮะ นอกจาก Getter Robo รุ่นแรกแล้วตัวรุ่นพัฒนาอย่าง Getter Robo G เนี่ยอย่าง Dragon Liger และ Poseidon เนี่ยก็ได้รับการดีไซน์ใหม่เช่นกันครับผม นอกจากการดีไซน์ Getter รุ่นเก่าๆใหม่นะครับก็ยังมีการดีไซน์ Getter Robo ที่เป็น original ของภาคนี้นะครับอย่าง Black Getter Robo ที่เป็นรุ่น custom พิเศษของ Getter 1 นะครับและ Getter ตัวใหม่ที่เกิดจากการรวมกันของ Getter Machine จำนวนมากนะครับอย่าง Shin Dragon และร่างพัฒนาที่มีขนาดใหญ่กว่าร่างก่อนหน้านี้นะครับมากๆอย่างชินเกเตอร์ดราก้อนนะครับที่ยังคงความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นชินเกเตอร์ไลเกอร์และชินเกเตอร์โพไซดอนได้อยู่นะครับก็มีความอลังการและดูทรงพลังด้วยเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของ Getter Robo Armageddon นะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งใน OVA ที่แทบจะยอดนิยมตลอดกาลเลยนะครับ ดูจากการที่โผล่ใน Super Robot แทบทุกภาคได้เลยนะครับ จะว่าไปแล้วมาแล้วมาอีกมาตลอดเลยนะไอตัวนี้เนี่ยแม้แต่ Super Robot War สาขาย่อยอย่าง Iron Saga ก็ยังเอาภาคนี้ไป collabo เป็นอีเวนต์อะคิดดูดี <laughs> ก็ขนาดนักพากย์ตัวเรียวม้าอย่างคุณฮิเดโอะอิจิคาวะเนี่ยเขาก็ยัง บอกไว้เลยนะครับว่าตอนนี้เขามาพากย์ไอเรียวม้าในภาค 30 เนี่ยเขาบ่นเลยว่าเขาพากย์จนแทบจะกระอักเลือดอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังคงพากย์ต่อไปนะครับผมนะแต่ผมก็อยากจะให้เอาตัวอื่นมาขายบ้างนะครับ แบบเบื่อแล้วอะ <laughs> เบื่อชินเกตเตอร์แล้วเจอโคตรบ่อยเลยนะครับ แบบหลายคนก็คงจะบอกนะครับว่าเอ้ยก็มี Devolution แล้วไงใน DL3 ใน DLC 30 ไงก็ <laughs> มีตัวอื่นแหละ แต่กูอยากได้เกตเตอร์โกอ่ะแบบเกตเตอร์โกกูเบื่อชินเกตเตอร์อ่ะ นีโอเกตเตอร์ก็ได้แต่แบบ <laughs> อะไรก็ชินเกตเตอร์เพราะงั้นรอบหน้าก็ขายเกตเตอร์ภาคอื่นบ้างนะ <laughs> เบื่อแล้วนิวเกตเตอร์ก็ได้นะ ก็สำหรับใครมีคอมเมนต์อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย yeah Open Getter
どんな痛みも真実にはなれない。この果てなき旅にすれ違うすべての命の意味と強さを抱きしめ、また夜明けを迎え走り出すために心に刻みつけて。